อ้าวต่อไปนักเรียนข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9ดูสิ เดี๋ยวทำเองสิข้อ 9 นะครับนักเรียน ทำได้ไหมเอ่ยข้อ 9 ยากไหม ไม่ยากนะนักเรียนเนาะ เอานักเรียนดูครับ มันจะ ลบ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 มากี่อันนักเรียน ไม่สนใจสนใจว่ามันเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่เพราะฉะนั้น 1 2 3 เป็นจำนวนคี่ตรงนี้คือลบ8อยู่แล้วครับตรงนี้ไอ้ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับตรงนี้ มันคือลบ8กูเขียนนี่เลยคือลบ8เลยเนี่ยตรงนี้คือลบ8เลย นะครับมาดูนี่อีก22หน้า22มันมีลบกี่ครั้ง1 2 3 4เป็นคู่ก็กลายเป็นบวกที่22ไปเลยตรงนี้คือ22ไปเลยนะครับ ตรงนี้คืออะไรลบ8บวกกับ22ใช่ไหมนะครับแล้วในเครื่องหมาย absolute ด้วยโอ้ก็ง่ายใหญ่เลยนักเรียน เห็นไหมครับลบ8บวก22ในเครื่องหมาย absolute ตรงนี้เห็นไหม absolute อยู่นี่เห็นไหม absolute อยู่นี่ นักเรียนก็จัดการอะไรครับ absolute ลบ8บวกกับ22นี่ ลบด้วย absolute ตัวสี เลือดหมูตรงนี้นี่ อยู่ตรงนี้นี่ เอาละ นักเรียนมาดูหน้า23หน้า23มันมีลบกี่ครั้ง1 2 3เห็นไหมครับ1 2 3มันก็คือลบ23เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้คุณจัดการอะไรครับเนี่ย ตรงนี้มันคือลบ23บวกกับ absolute ลบ27นักเรียนลบ27นั่นคือ27ใช่ไหม นะครับ เสร็จแล้ว นี่ก็จัดการทำไมครับ เอาลบ8บวกกับ22เข้าไป ลบ8บวกกับ22เข้าไป มันได้กับ absolute 14ลบด้วย นะครับลบด้วย absolute ค่าตรงนี้นะครับหนึ่งก็จัดการอะไรครับเอาลบ23ไปบวกกับ27ซะ นะครับนักเรียนถ้าการบวกกับลบถ้าเครื่องหมายต่างกันเอาตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยนะครับเอา27ลบด้วย23มันได้กับ4ใช้เครื่องหมายตามตัวมากคือเครื่องหมายบวกก็คือ4นั่นเองบวก4นะครับเพราะฉะนั้น absolute 14มันก็จะได้กับ14ลบด้วย absolute 4เท่ากับ4เพราะฉะนั้น14ลบด้วย4เลยเท่ากับ10เป็นคำตอบสุดท้าย นะครับ ลองเช็คดูนะครับมาเรียนไม่ยากนะครับไม่ยากเลย นะครับ